ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ รอคลิป pick a card ตอนเย็นอยู่หรือเปล่า เย็นนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการไพ่โดยรวม ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทางช่องคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ คิววันนี้แบบแชทยังว่างแบบคอสั้นๆนะคะ10นาที15นาทีได้อยู่นะคะทางช่องคิวได้เลยนะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจนะคะ สมัครสมาชิกนะ สมัครแล้วก็แคปหลักฐานไปดูดวงฟรีทางไลน์นะคะ หรือใครอยากจะแชร์คลิปนะคะ ในช่อง YouTube นะคะของนุ่นทุกคลิปเลยนะคะ1คลิปนะคะ ดูแคปหลักฐานไปดูดวงฟรีทางไลน์ได้1คลิปต่อ1ข้อนะ อ่ะเริ่มเลยนะ ฉันรู้สึกว่าตอนนี้ฉันเองเนี่ยมีทุกอย่างเลยนะ มีความสมบูรณ์แบบมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขาดอย่างเดียว ขาดเธอ ถ้าฉันจะเริ่มต้นกับเธอใหม่เนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหม จะทำให้เธอเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า หรือความรักของเรามันจะเหนื่อยเกินไปไหม เพราะความสัมพันธ์ของเรามันจบไปแล้ว จบไปแล้วแล้วเราจะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ไหมอ่ะ ฉันอยากเริ่มต้นกับเธอจริงๆนะ แต่ฉันก็ปากหนักไง อีโก้ ก็เยอะ ปากก็หนัก ทำไงดีอ่ะ คิดถึงอ่ะ อยากคุยด้วย อยาก สื่อสาร อยากที่จะพูดคุย แต่รู้แหละว่าที่ผ่านมาเธอคงเหนื่อยมามาก ไม่งั้นเธอคงไม่จบความสัมพันธ์หรอกจริงไหม แต่ฉันน่ะอยากไปต่อนะ ฉันคิดถึงเธอมากๆเลย แม้ว่าฉันจะปากแข็งปากหนักไปหน่อยก็ตาม แต่ฉันก็อยากเริ่มต้นใหม่กับเธอนะ ก็คงจะดีถ้าเราได้เริ่มต้นใหม่ด้วยกันอ่ะ เพราะว่าความสัมพันธ์ของเรามันยังเริ่มต้นได้สำหรับฉันนะ ฉันยังมีความคิดถึงเธออยู่เลย ยังมีความหลงใหลเธออยู่เลย เธอไม่คิดถึงฉันหรอ เธอไม่หลงใหลฉันหรอ ดูสิฉันเอาเธอออกจากหัวไม่ได้เลย มันเหมือนพันธนาการอะไรบางอย่างอะที่มันผูกมัด แต่ว่าฉันก็ปากแข็งไง แต่คนปากแข็งคนนี้ยอมสยบให้เธอแล้วนะ อยู่ที่เธอแล้วล่ะว่าเธอจะตัดสินใจกลับมาคืนดีกับฉันไหม นี่คือข้อความที่เขาฝากมาบอกคุณตอนเย็นนะคะ ราศีเมษ ราศีมังกร ธาตุไฟ เมษ สิงห์ธนู แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ดูคลิปอื่นๆในช่องให้นุ่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย